5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับได้มีการปิดแท่งเทียนเป็นสีแดงนะครับ หลังจากขึ้นไปทดสอบนะครับ แนวต้านที่ 3,450 แล้วไม่ผ่านนะครับ ราคาเนี่ยย่อลงมาต่ำสุดที่ระดับ 3,380 เลยทีเดียว เช้าวันนี้ครับตลาดเปิดมาเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าตลาดเนี่ยจะไปต่อทางไหนดีครับ ไปดูที่ time frame 1ชั่วโมงกันครับ เมื่อวานนี้เราได้ให้แผนไปนะครับโซนแนวต้านนะครับและแนวรับนะครับว่าโซนไหนน่า buy น่า sell นะครับ ปรากฏว่า โซนแนวรับแรกของเรานะครับ3 3 4 2 3เนี่ยหลุดนะครับ มารับอยู่อีกทีคือ 3410นะครับแล้วก็เด้งขึ้นมา1,000จุด ก่อนที่จะลงมาอีกครั้งหนึ่งครับที่ระดับ 3380เนาะแล้วก็เด้งมากว่า 2,000 จุดครับ เบื้องต้นนะครับโซน buy โซน sell เราอาจจะมีการเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตลบลูกศรก่อนเลย ก่อนอื่นนะครับโซนแนวรับของเรานะครับโซนเดิมตรงนี้นะครับ3380นะครับชุดนี้นะครับยังเก็บไว้ใช้เหมือนเดิมนะครับยังเล่นได้นะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับมารอรับอีกแนวหนึ่งนะครับที่ 3440นะครับถึง 3 3350นะครับประมาณนี้นะครับโซนนี้นะครับ demand แล้วก็อีกโซนหนึ่ง demand รอเลยนะครับ วางไว้แล้ว นั่นก็คือ ราคา 3323 นะครับถึง 3328 นะครับอ่ะอันนี้คือ demand ของเรานะครับที่รอ buy นะครับ ก็โซน buy ของเราไม่ต่างจากเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่ว่าโซน sell นะครับเราน่าจะมีการเพิ่มเข้ามาในวันนี้อ่ะโซน sell ด้านบนนะครับเก็บไว้นะครับคือโซน 3450 ถึง 3460 ยังเก็บไว้นะครับโซน 3490 ถึง 3500 ก็ยังเก็บไว้นะครับ แต่มีเพิ่มเข้ามาครับนั่นก็คือโซนนี้ครับ breaker box นะครับเป็นโซนที่ส่งราคาลงมานะครับเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือโซน 3414 นะครับถึง 3423 นะครับโซนนี้ถ้าราคาขึ้นมาทดสอบครับน่า sell มากๆนะครับ เป็นราคาที่น่า sell ส่วนตรงนี้ครับมีการสร้างโครงสร้างแนวต้านทิ้งไว้นะครับที่ราคา 3,405 นะ ตรงนี้ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พิจารณาได้นะครับก็คือถ้าราคาขึ้นมาทดสอบนะครับ และถ้าเราเฝ้ากราฟเนี่ยราคาไม่หลุดเนาะ อาจจะขึ้นมาปิ้นมาถึง 3406 0708 นะครับแบบนี้เราก็สามารถ sell ได้เหมือนกันนะครับ โซนนี้นะครับ 3405 น่าสนใจนะครับน่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่ามีการเล่นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ผมจะให้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนโซนข้างบนนะครับ ถ้าขึ้นไปทดสอบ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าราคาขึ้นมาชุดนี้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็พิจารณา sell นะครับที่ 3415 นะครับถึง 3420 อีกโซนหนึ่งนะครับคือ 3,450 นะครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่า sell เราวางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโซน sell นะครับโซน buy นะครับโซน 3380 นะ หน้า buy นะครับหรืออีกโซนหนึ่งเลยนะครับคือ 3345 นะครับมารอ buy กันตรงนี้ หรือลึกหน่อยนะครับโซน 3425 นะครับก็ buy ได้เช่นเดียวกัน นะครับวันนี้แผนราคาทองคำนะครับก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเมื่อวานมากนักนะครับ ยังไงก็ออกไม้ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้ราคาค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ